ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุวันนี้ นี่ อันเนี้ย
เอาเลยเด้
หุยทรงน่ารักมาก สวยอ่ะทุกคน เม้นมาบอกกันหน่อยนะ
สองอันเลยเนี่ย
เนี่ย อันไหนสวย ช่วยเลือกหน่อย ซอยข่อยเลือกแหน่ข่อยเลือกบ่ถูก สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว คลิปนี้พัตตาก็จะออกไปหากับข้าวนะคะ แล้วก็จะซื้อหลอดไฟด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า พัตตาจะไปได้ที่ไหน อะไรยังไง ไปค่ะ เราจะแว้น <laughs> เราจะแว้น สายแว้นวันนี้ ไปไม่ไกลหรอก ไปในซอยนี้แหละ ไปในซอยหมู่บ้านเรานี่แหละ วันนี้เราแว้นไป โอ้ยร้อน แดดแรงๆวันนี้ เดี๋ยวไปดูสิ อยากกินลาบปลาดุกอ่ะ เดี๋ยวไปดูร้าน
ปรับมุมกล้องให้มันมาให้มันเห็นคนขับด้วย
ฮะ นี่เหรอ เอาคนขับอยากเข้ากล้อง เขาให้หักหาเขาอีกอ่ะ ไป ไปได้ กี่โมงอะ9 โมงยัง แดดแรงมากอะร้อนมากอะวันนี้ เดี๋ยวจะได้มองกับข้าวร้านนี้ด้วยว่า เขาขายไหม
นี่ไงแกก็ขายอยู่ตลอด
แกขายเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ เดี๋ยวเราต้องไป DIY ก่อน ถ้างั้น ไปดู <laughs> ไปดู ไปดูอะไร
ไปดูของ เรามีของ
<laughs> ไปดูหลอดไฟ ไป
แต่เดี๋ยวเราจะ
ถึงแล้วนะ DIY เนี่ย อยู่ในซอยเรา เดี๋ยวเราจะไปดูจุดมุ่งหมายเรา ก็คือหลอดไฟ ซ้ายมือ เหรอ 35 บาท
หรือว่าเอาแค่กาวนั่นไง
เนี่ยพี่วัน มีแต่กระเช้าอะ ไม่มีอะ นี้เป็นกระปุกน่ารัก
หลอดไฟเป็นไงนะ
หลอดไฟไม่มี หลอดไฟไม่มี
น้องว่าหมด
น้องบอกหมดเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ ที่ร้านวัสดุข้างนอก
เราจะเดินมาที่ gift shop
ตอนนี้จะมาหาของไปทำสวยบุญกฐิน
กิ๊บกี
ใช่ Mr. DIY โอ้ยมีแต่แนวงามๆ มีแต่แนวงามๆมีแต่แนวอยากได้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  ไป
ก่อน ฮัลโหล
เรียบร้อย
ได้แล้ว ไม่ตรงเป้า
จุดประสงค์ไม่ได้ <laughs> ได้ gift shop <laughs> ได้ gift ไป
ได้คลิปจริงๆ
เดี๋ยวเราจะไป ร้านวัสดุก่อสร้างต่อ ได้ไม่ตรงวัตถุประสงค์ <laughs> อยู่นานเดี๋ยวงบประมาณบานปลายไปต่อ นู่นไงตะกร้าเราอยากได้มานานแล้ว ปะ อู้ รถเยอะขอบคุณค่ะ มีคนใจดีจอดให้เราด้วยปะ เดี๋ยวเราจะมาดูตะกร้านี่ตะกร้าสวย เราอยากได้ซื้อไปใส่บาตรไว้ใส่บาตรไปวัด โอเค เราอยากได้มานานแล้วเอาไว้ไปวัด มาเดี๋ยวไปดูข้างในสวยๆเยอะแยะเลย
สวยเยอะ
ขอบคุณค่ะ
สวย
ดูดิ กระเป๋าก็มีเนี่ยสวยมากเลย
ถอดรองเท้าด้วยจ้ะ
อุ้ยขอโทษค่ะลืมไม่ได้อ่านป้าย
นี่
<laughs> ขอโทษค่ะ
ลายสวย
เออนี่ไงข้างในอู้เยอะเลยอะหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็มีเนี่ย อันนี้ก็มีเนี่ย
ติ๊
น่ารักอะ
บสวยด้วย
ใช่
ติ๊บเล็กๆเลย กระติบข้าว
สวยมากเลยอะเล็งไว้นานแล้วว่าจะมาจัด วันนี้มาแล้วลองดูสิ ตะกร้าสวยๆ
อันนี้รับมาอีกทีนึงใช่ไหม รับมาขาย
เดี๋ยวขอชมก่อน อุ้ยนี่ไงแบบเนี้ย
แก่
เนี่ยเขารับมาจาก ชาวบ้าน
เหรอที่ไหน
ทุก
ทุกที่
ทุกที่อ๋อ
ทั่วประเทศ
ที่เขาทำมาใช่ไหม
ไม่ ที่โคราชมันมี
ที่เขา
เขาจักสานอยู่นะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่พี่มายอยู่โคราช
อ้าว
เอา
โคราชเหมือนกัน
พี่คนโคราชบอก
ใช่เนี่ยจะไปอยู่
เหรอ
เฮ้ยสวย
วันที่
นี่ไงสวย
11เนี่ย
เออ
อยู่พี่ไม้บ้านไหนคะบ้านลังกาปะ
ฉันอยู่บ้านน้องไผ่น้องกิ๊ก เจอคนบ้านเดียวกันแน่ๆเลยพี่อยู่บ้านไหน
นั่นอยู่สีดา
อ๋อถึงว่าดิ
ถึงมันแต่ว่ามันเลยตลาดสีดาไปมันจะเลี้ยวเข้าไปบ้านมะค่าบ้านทุ่งลีหมู่หวายอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
แต่ว่าลูกค้าอยู่ในพี่ไม้
นั่นแหละ
นี่ปลายเดือนนี้ก็จะกลับกัน
ทางกระบานน่ะเขาจะมีลานใหญ่อยู่กันน่ะอยู่ลังกาแถวลังกาตะปันลังกา
ใช่ ใน
เออ
นิคม
จ้ะอืม
สร้างตนเองน่ะร้านบ้านของเจ๊อ้อยอ่ะ
เออ จ้ะ
อืม
นั่นแหละเขามีเพจอยู่
เขามาทำเปทำอะไรลูกค้าเขาซื้อหวายเราอยู่
อืม อืม อ๋อ
เพราะว่าเราเป็นโรงงานผลิตหวายเทียมด้วย
ว่าอยู่นี่ไงเรามาเจอ
เนี่ยโรงงานเราผลิตเอง
เออเรามาเจอ
ครับ สวยอันนี้หวายใช่ไหม
เจ้าของโรงงานเลย
ใช่เส้นไหม
อืม
โอ้
เทียมค่ะเราผลิตเอง
สวยอะ
แน่นหนามากเลยครับ
และทีนี้เราก็ส่งให้ชุมชนชาวบ้าน
ไม้เทียม
อืม
เขาสานเป็นตะกร้าแล้วเราก็ซื้อของเขากลับมาขาย
อืม อ๋อ อ๋
ดี
ช่วยเขา
อ
เลยอ่ะ
ช่วยเรา
อืมอืมจ้ะ
ดี
ดีอ่ะว่าหนูเล็งไว้นานแล้วว่าบ้านร้านพี่อะเยอะมากเลยสวยด้วย โอเค
ขายที่นี่ที่เดียวหรือว่ามีสาขาอื่น
มีสาขาอื่นไหมพี่
มีที่นี่แล้วก็จะมีพวกกระเป๋าอะไรอยู่ที่เซ็นทรัลศาลายา
อ๋
อืม
แต่ว่าเขาจะ
อ
renovate ใหม่เราก็เลยเพิ่งไปเก็บกลับมา
อ๋อ เจอ พอดี งานบุญกฐิน เล็งไว้นานแล้วว่าเยอะมากเลยร้านเนี้ยว่าจะ ฉันก็ไปเนี่ยอาทิตย์ เนี่ยแหละ27 28เนี่ย เออเนี่ย ใส่กระติกน้ำใส่กระติกน้ำนะ น่ารักมากเลยอ่ะ
รับรองไอ้หิ้วนี่คนมองเลย
ใช่เนี่ย ตะมุตะมิมากเลยอ่ะ ใส่กระติกน้ำอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เราต้องแพ้
ราคาดีนะสวยตามราคา
อืม
นี่นี่นี่ สวยตามราคาของพี่เขา
เออ
แต่จริงๆสวยจริง
เออสวยจริง
อันนี้ขายหน้าร้าน 590 นะแต่ว่าถ้าขายในเพจจะ650
อืม สวย
เหรอ อืมแล้วอย่างนี้ใบเท่าไหร่พี่พวกเนี้ย
ไอ้พวกนี้
ถ้าเป็นใบเล็กสุด270 บาทค่ะแล้วก็ขึ้นมา300มี500
เหรอ
590 บาท600แล้วแต่พัน
อ๋อ อืม
ตามนี้แหละ
กว่าบาทก็มี
อันนี้ก็สวย
สวยอยู่นะ
อืมเนี่ย โหยเรามาเจอเจ้าของโรงงานอะ <laughs> เรามาเจอเจ้าของโรงงานนี่เองอะ ว่าอยู่ เฮ้ยสวยมากเลยเยอะด้วยไป
เลือกดูเลือกลายเลือก
เดี๋ยวต้องเลือกสักลาย
ว่าเลือกใบพวกนี้กำลังดี
เนี่ยพวกนี้กระเป๋าพวกนี้แต่ขึ้นห้างนะ
อืม
แต่ขายที่ร้านราคาพื้นบ้านแต่ขึ้นห้างเนี่ยใบพันกว่าบาท
อืม
อืมกระเป๋าก็สวยเนี่ย
นี่เพิ่งไปเก็บมาจาก
ทำจากอะไรกระจูดอะไรนั้นหรือเปล่า
ใช่ไปเก็บมาจากเซ็นทรัลศาลายาปกติเราเปิดอยู่ที่เซ็นทรัล
อืมอ๋อ อ๋อ
เขาจะ renovate ในโซนนั้นทั้งหมดเลยชั้นนั้นน่ะ
อ๋อ
อืม สวย
อืมสวยมากอ่ะ น่ารักมากอ่ะ
เออ
เข้ากับชุดเลยน่ะอุ้ยนี่ อันเนี้ย
เอาอีกแล้ว
หุยทรงน่ารักมาก <laughs> สวยอ่ะทุกคน
ค่ะ
สวยมาก โอเค
นี่มาเปลือยนะคะมา
จ้ะ
เราแต่งเอง
ใช่ไหม
แต่งเองทั้งหมดค่ะ
สวยมากอ่ะพี่วันเราชอบใบนี้มากเลยอ่ะ เราชอบใบนี้มากอ่ะทุกคนน่ารักอ่ะตะมุตะมิอ่ะ
แปลกดีอะดูแปลก
อืม ไม่มันจะใส่มันจะเข้ากับชุดผ้าไหมมากเลย
ก็สวย
อืมโอ้ยมีตั้งหลายแบบหลายทรงดูดิ มีแต่งามๆ พี่น้องเอ๋ย อีฉันว้าวุ่นเลยอะเจอแบบเนี้ย <laughs> อีฉันว้า
เชิญ เชิญ FC
<laughs> เชิญ FC มาอุดหนุนได้นะคะ ทางร้านมีเพจเดี๋ยวจะขึ้นเพจให้
อยู่ที่
เดี๋ยวจะขึ้นเพจให้ ราคากันเอง
ของพื้นบ้าน
เจ้าของโรงงานขายเอง
ถ้าบอกว่ามาจาก
โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวลดให้10%ค่ะ
ใช่อันนี้น่ารักอ่ะพี่อ้วน
ของเวียดนาม
ของเวียดนามเหรอ ของบ้านเรามีไหม ตัวไหน
บ้านเรามี ถ้าเป็นงานแบบนี้จะเป็นของเวียดนาม
เหรอ
นำเข้า
อืม
บ้านเราจะเป็นอย่างนี้
ใช่ไหมอ๋อบ้านเราจะแบบนี้ <coughs> อันนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ได้ ใช่ค่ะ
วิน่ารักอ่ะคิตตี้อ่ะ สวยมากเลยอ่ะเยอะมากอ่ะ ตายแล้วคุณ
ปีใหม่
เบอร์วังอลังการมากนี่
แต่ละใบนี้หิ้วนี่แบบไอ้นี่เลยนะเนี่ย
โอ้ เวอร์วังอลังการมากเลยอะใบเนี้ย
จริง
<laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยคุณตายแล้วใจละลายเลยอ่ะ ตายแล้วใบนี้ได้นี้
เรามาถูกทางแล้ว
ได้ <laughs> คุณมาถูกทางตัวเองหยิบใบนี้มาจากตรงไหนนี่เหรอ
อืม
โอ้ยดูดิ
โชว์อย่าง
สวยๆทั้งนั้นเลยตายแล้วพัตตา ใจเย็นๆอย่าวู่วาม
มันยังมีขนมิงมิง
<laughs> อ๋อนี่ไง อ๋ออุ้ยอุ้ยเนี่ยอันเนี้ยตะมูตะมิมาก
นี่ไงที่แม่ค้าถือนี่ อันนี้แม่ค้าถือ
สวยอ่ะเพื่อน <laughs> ไหนพี่ขอดูหน่อยนี่ที่แม่ค้าถือ
อันนี้ก็แม่ค้าถือ
โอ้ ยนี่เจ้าของร้านถือเองนะเนี่ยคุณสวยมากเลย
อืม สวย
อะค่ะพี่ จ้านี่เดี๋ยวดูขอดูใบนี้หน่อยใบนี้สวยมากอะ โอ้ยมันมีแต่งามๆนะมันมีแต่สวยๆอะทุกคน
ปีใหม่เนี่ยขายดีค่ะ
ใช่เนี่ยดูอยู่ในซอยบ้านเราเองนะถ้าใคร สงสัยอะไรยังไงก็ทักมาถามได้เนี่ย รับหิ้วด้วยก็ได้อะ <laughs> รับหิ้วด้วยก็ได้อะ
อยู่ตรงข้ามร้าน DIY
<laughs> ใช่อยู่ตรงข้ามกับร้าน DIY เลยในซอยมังกรอะ
ค่ะลด10% ค่ะ
ใช่ ใช่มาจากช่องพัตตาพากินพาเที่ยวลด 10% นะคะ
โอเค
นี่ดู
น่ารัก
สวย
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอะ พี่แกหาแต่อะไรที่ใจละลายมาให้ดูอะ <laughs> ดูดิมีหมดเลยเนี่ยที่เก็บอันเนี้ยที่เก็บอาหารก็มีเนี่ยกันแมลงเนี่ย
อันนี้ อ่า
มีหมดเลย
แม่ค้าชอบซื้อไปใส่หมูทอด
ใช่กล้วยทอดหมูทอดเหมาะมากอาหารขายอาหารน่ะ
มีทุกขนาดค่ะ
ใช่มีทุก
มีทั้งงานบ้านเราแล้วก็งานประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่มีหลายไซส์ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางมีหมด แจ้ง
อันนี้ใส่ซูชิ
อ๋อ นี่ใส่ซูชิ เลยหอบพลุงพลังเลยพี่ <laughs> หนูเอามาจากตรงไหนมั่งเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้ สวยมากอ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห มาแล้วใจละลายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพามาดูที่พี่แกบอกว่าที่ใส่ซูชิ นี่ อ๋อ นี่ไง
อันนี้อะไรที่
ที่ใส่ซูชิ
เอซูชิอ๋อ
นี่ เป็นกระเช้า หิ้วตะมุตะมิ
อืม
มีหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรา
มีก็จะเป็นอันนี้นะคะเป้
เนี่ยเหรอ
หืม
เสาสะพาย
เป้สะพาย
เป้สะพายทรง
แบบเป้ก็มีดู
ไว้เดินทาง
เดินทางอ่ะ เป็นเป้ก็มีเนี่ย สะพายได้ สะพายหน้าสะพายหลังสะพายข้างได้หมด โอเค เดี๋ยวเราจะดูตะกร้า หุ้ยแต่เรา ดูอันนี้ น่ารักอ่ะ เอาอีกแล้ว ใจละลายอีกแล้ว
ถ้าใครชอบสินค้าแนวจักสานหรือว่าแนว
ใช่
ตามสบายนะคะตามสบายค่ะ
น่าจะถูกใจ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ กระจูด
กระจูด ทำมาจากกระจูด
ทำจาก
ทำมาจากกระจูด กระจูด
ตะกร้ามันก็จะเป็นพวกหวาย
น่ารักมากอ่ะ
ตะกร้าหวาย
อุ้ยอันนี้มีลูกเล่นด้วยเนี่ย
อืม
มีงานถักเพิ่มขึ้นมาอีก งานฝีมือนะ เนี่ย ดูดิ
ราคาก็จะประมาณ
ราคาก็จะประมาณนี้
สวย
ถ้าบอกว่ามาจากเพจพัตตาพากิน
มีลูกไม้ใช่ไหมเป็น
มาจากช่องพัตตาพากินพาเที่ยวก็ลด 10% นะคะ
อืม
เวลา ติดต่อกับร้านบอกได้ว่า เนี่ย ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวแนะนำมา ทางร้านก็จะลดให้ 10% นะคะ โอ้ยเนี่ยอันนี้ก็
เป้าหมาย
เนี่ยอันนี้ใส่กระติกน้ำเย็นน่ะ น่ารัก
เป้าหมายเราเลย
น่ารัก เป้าหมายเราจะมาเอาตะกร้าวันนี้ เดี๋ยวเราจะจัดตะกร้าสักใบ
โซนนี้ป่ะกลุ่มนี้ป่ะ
ใช่ใช่ นี่ไง เดี๋ยวเราจะเลือกลาย เราจะมาดูซิว่าเราจะได้ลายไหน ตึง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  เดี๋ยวดูก่อน สวยมาก กี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 7 8 8เหลี่ยม
เป็นลายเฉพาะแปดเหลี่ยม เป็นงานลายเฉพาะ สั่งเขาทำนะเนี่ย
โอ้ยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระเช้าผลไม้หรือขนมก็ว่าไปนี่
ใช่ค่ะ
ฤดูกาลปีใหม่ ของฝากผู้หลักผู้ใหญ่
อันนี้ก็ตรุษจีน
ตรุษจีนก็มีเนอะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย ทุกคนเอ้ย ใจละลาย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาลายไหน เราจะมาหาตะกร้าไว้ไปวัด
ถ้าชอบเดี๋ยวลดให้นะ ทวน
<laughs> เจ้าของร้านบอก <laughs> ถ้าชอบเดี๋ยวลดให้
เจ้าของร้านเริ่มป้ายยา
คงต้องจัดสักใบแล้วแหละ <laughs> แพ้ทางตรงนี้แหละ <laughs> แพ้ทางตรงนี้แหละอุ้ยอันนี้มีฝาด้วยตะมูตะมีมากทุกคนดู
เครียดหมากเครียดหมาก
เชี่ยนหมากเชี่ยนหมากน่ารักมากฝากคุณยายนะคะ
อ่า
คุณย่าคุณยายเชี่ยนหมาก
อันนี้ก็กระติบข้าวเหนียวมีหู
โอ้โหกระติบก็สวย
อุ้ยกระติบข้าวเหนียวมีหูอ่ะกระติบก็มีแต่สวยๆดูดิทุกคน เนี่ย
ทรงนี้ก็มีนะ
กระติบข้าวเหนียวนะเนี่ยเธอ <laughs> น่ารักมากอ่ะ
อยากเฮงเฮงปังปัง
อันนี้เท่าไหร่พี่
280 บาท
280
ถ้าอยากเฮงอยากปังต้องอันนี้ค่ะ รวยนะเธอ
นี่ลายขอ
รวยนะเธอ
รวยนะเธอเนี่ย
อ๋อโอ้ย
รวยนะเธอเนี่ยอ่านดีๆอ่านดีๆนี่เนี่ยอ่านดีๆรวยนะเธอรวยนะเธอ
เออ เฮ้ยอ่านได้เลย
เอาสิมูตะมีมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรพี่
ใส่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นี่ก็กระติบข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆโอ้โห ความตะมุตะมิอ่ะความน่ารักของนางอ่ะดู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  โอ้ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยมีแต่สวย
นี่จะสวยเป็น รายละเอียดมาก
ๆ รายละเอียด
อันนี้ก็กระติบนะคะ
โอ้
นู่นไซส์ใหญ่ข้างบนจะเป็นขนาดใหญ่
นี่น่าจะ กินทั้งตำบล
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็น่ารักดูดิ
อืม
แบบมีแต่น่ารักน่ารักอุ้ยอันนี้ก็น่ารักนี่
อืม
นี่ อย่างนี้ก็น่ารัก
ทรงสวยนะ
ทรงสวย กระติบข้าวเหนียวนะจ๊ะ กระติบข้าวเหนียวนะเธอ
เอาไปเป้าหมาย
ไป เดี๋ยวเราไปเลือกตะกร้า
ออกนอกเป้าอยู่เนี่ยเลย
เลือกตะกร้าไว้ไปวัดสักใบอุ้ยเนี่ย
สวยกำลังดู
ตาฮัก
ย่อมย่อม
อันนี้กำลังดีตาฮัก แต่เราจะดู ทีนี้ก็หาลาย ว่าจะเอาลายไหน ลายนี้ก็น่ารัก เดี๋ยวดูก่อน ไป นู่นน่ะเดี๋ยวไปดูด้านนู้นก่อน เมื่อกี้ที่เราจับทางนู้นก็สวยอยู่นะ เม้นมาบอกกันหน่อยนะ
สองอันเลยเนี่ย
เนี่ยอันไหนสวยช่วยเลือกหน่อย
ก็
ซอยข่อยเลือกแหน่ข่อยเลือกบ่ถูกนี้ เล็กๆน่ารักอันนี้ม
เล็ก 300 บาทั
นจะเล็กไป
เล็กไป
อันนี้มันจะเล็กไป
ใหญ่ก็500
ไอ้ใบเมื่อกี้อะน่ารัก
มีบ้านแมวด้วยนะ
มีบ้านแมวด้วยนะ ด้านบนจะเป็นบ้านแมวนะคะเพื่อนๆ
มันอยู่สูงไปไหนแล้วมองไม่เห็น
ใช่ มีสู้แนวค่ะมีสู้แนว
เฮ้ยได้อยู่
อยากได้อะไรขอให้บอก
นี่ได้อยู่นะสวยอยู่นะ
อั
สวยอยู่
นนี้
ลายมีลวดลายมีสีสัน
ลายน่ารัก อันนี้สวยอะ
อันนี้แหละ
ลายเนี้ยแหละสวย
ยำ
ลายเนี้ยน่ารัก ใบกระทัดรัดกำลังดี น่าจะได้ใบนี้แหละ <coughs> เดี๋ยวหาดูลายอีกสิ <laughs> อันนี้จะเป็นคนละทรง เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้กลางๆกำลังดีปะดูอันไหนที่แบบ
แต่อันนี้ก็ลายสวย
น่าจะได้อันเนี้ย
ชอบพี่เสียดายไหม
ชอ บลายเนี้ย เอาอันไหนดีคุณ เอาอันไหนดีคุณ <laughs> ช่วยเลือกหน่อย แต่เราชอบลายเนี้ย
พี่กุลก็มีนะคะเผื่อชอบพี่กุล
นู่นพี่กุล พี่กุลดอกเล็กๆไม้ไผ่ด้านนี้จะเป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่
นี่ตะกร้าพี่กุล
แต่ว่าจะไม่ค่อยทนเหมือนตัวนี้
ใช่
ใช่ไหมอ่ะใช่อันเนี้ยมันความทนอุ้ยอันนี้มีลูกเล่นด้วยอ่ะ
อันนี้จะแน่นจะทนพวกหวาย นี่
ตะมุตะมิมากเลย ตะมุตะมิใส่เครื่องสำอางได้นะ ด้านนี้จะมีฝาปิดอู้ โอ้ยตายยิ่งอยู่ยิ่งใจละลายไป เอาอันไหนดีเนาะ อันไหนก็สวยอันไหนก็สวย
แล้วแต่ชอบ
<laughs> อ่ะเอาสักใบ น่าจะได้ใบนี้แหละ
ค่ะ
น่าจะได้ใบนี้แหละ FC ใครตัดสินใจบ่ถึกเลยเนี่ย
หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วคงจะเลือกไปแล้วล่ะ
<laughs> อยากได้ทั้งสอง เฮ้ยอันเนี้ย
ในใจอยากได้ทั้งสอง
เอาลายนี้ดีกว่าลายนี้สวย ลายนี้สวยเอาลายนี้ ไป
น่ารักน่ารัก
ลายที่นาเขาเลือกช่วยเลือก เอาอันนี้แหละ เอาใบนี้แหละ ได้แหละสรุปแล้วเอาใบนี้ ไป กลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่
ไปทีนึงแนะนำใครสนใจ
ใครสนใจเชิญนะคะ ร้านอยู่ในซอยมังกรตรงข้ามกับ DAY ชื่อร้านอะไรนะคะคุณพี่
นักจักสานบ้านกาแฟ เดี๋ยวป้ายอยู่
น่ะดูป้ายด้านหน้าได้
ป้ายด้านหน้าค่ะ
ดูป้ายด้านหน้า
เดี๋ยวเราจะขึ้น
เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูอีกที
ภาพให้ดู
อ่ะสรุปแล้วหนูเอาใบนี้ ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวหนูถือเลยเท่าไหร่คะ
500 บาทลดไป450 บาท
โอเค
ได้กำไรหรือเปล่าพี่
คุณน้าใจดี
ผมต้องลดให้กัน
450โอเคค่ะเราจัดไปนี่แกเป็นเจ้าของโรงงาน ขายหวายเทียมด้วยนะคะเพื่อนๆใช่
ต้องยืมบาท ใคร ต้องการออเดอร์เยอะๆติดต่อได้เลย
ใช่ ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านที่ไว้ให้
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าเรียบร้อยค่ะเราก็ได้ตะกร้า1ใบเป็นที่เรียบร้อย สวยงามถึกใจครับ ไปกับงานบุญไป ได้แล้ว เข้าวัดบ่อยต้องจัด เหมาะมากกับคนที่ชอบไปทำบุญ
ใส่ชุดไทยนะ
เอา ถ้าสนใจตะกร้านะคะนี่ มาที่ร้านนี้เลยนะคะสวยมากมีทุกอย่างให้เลือกสรร <laughs> สวยจริงๆแบบเยอะมาก สนใจทักเพจได้ บอกว่าถ้าสนใจนะคะเนี่ยบอกว่าช่องพัตตาพากินพาเที่ยวแนะนำทางร้านลดให้ 10% นะคะนี่ มีทุกอย่าง กระติบตะกร้าทุกอย่างมีหมด พาข้าวก็มีถาดข้าวอะไรก็มีที่นอนแมวก็มีกระเป๋าตะกร้ามีหมด ใส่เครื่องสำอางใส่อะไรมีหมดแนะนำ ทักไปทางเพจได้นะคะทางร้านมีเพจ หรือว่าติดขัดอะไรก็สอบถามได้ทักมาถามได้นะคะคอมเมนต์หรือว่าโทรมาอะไรก็ได้แชทมาก็ได้ ค่ะ โอเคนะคะไปค่ะเราก็ได้เรียบร้อยแล้วไป เอ้ยตกใจหมด
ระวังนะตรงนั้นย้อนสอน
<laughs> ไป เดี๋ยวเราได้ตะกร้าจากร้านนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปร้านนู้น เพื่อไปดูหลอดไฟเพราะเรายังไม่ได้หลอดไฟ ไปได้ เราจะมาดูหลอดไฟร้านนี้กัน ห่อนก็ห่อนแดดก็แห้งแห้ง ไป อ่ะ ตะกร้ารับสแกนไหมคะเนี่ย
คือ
ได้แล้วหลอดไฟ
อุปกรณ์โอเค
กับขาปะ นี่เรามีกระเป๋ามา เราก็ได้อุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยวต่อหลังจากนี้เราก็จะไปหากับข้าวปะ ไปดูซิว่าเราจะได้อะไร
ใช่ใช่
จ้าฝากช่องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ โอ้ยทุกคนอีฉันจะฮ้อนดากไหมเนี่ย <laughs> ฮ้อนไหม <laughs> ไป
เดี๋ยวมันก็หาย
ฮ้อนทุกคนเราได้อุปกรณ์พร้อมแล้วเดินทางต่อไปหาแนวกินไป ร้อนมาก
ดูรถ
ร้อนระเบิดระเบ้อร้อนบะล่ำบะเลือ รถเยอะ ดีๆนะคุณไป เราได้อุปกรณ์เยอะแล้ว เราก็เดินทางต่อ จะไปหาลาบปลาดุกลาบปลาดุก อุ่นข้าวเหนียวไว้ จะไปกินข้าวเหนียวต่อ หน้าเต็มจอเลยพี่น้องเอ้ย
จอซะขนาดนั้น
<laughs> มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันมาถือมือขวา
จะยื่นออกไปดิก็ถูกแล้วไงมือขวาเออ
<laughs> นี่ <laughs> มาเดี๋ยวรถเขาจะมาเฉี่ยวไปกินนะสิ
จะยากอะไร
กลัวรถเขามาเฉี่ยว มาโฉบเอาไปกิน นั่นน่ะ สายละสายเที่ยงแล้วยัง
ร้านไหน
นู่นเดินไปอีกเลยไปอีกเลยไปอีก นี่แหละ ข้างร้านพวงเนี่ยนี่ไง ข้างร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอเคฮอดร้านแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้ววันนี้เราจะสำเร็จเราจะไม่ทำ
กบย่าง
<laughs> ดูซิจะได้อะไร
แล้ววันนี้ขายดี
วันนี้ขายดีโอ้ยมาเกือบไม่ทันได้ละโชคดีเหลืออยู่หนึ่งกระสอบอันนี้แหนมยังเอ่ย
เป็นผสมค่ะปะตอง
โอเคเอานี้
ค่ะมาเลย
อ่ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
สองแนว
อันนี้กบย่าง
ข้าวเหนียวมีแล้ว
ค่ะอันนี้แหนมหมูอันนี้แบบปลาส้มดิบ
บออันนี้ยังนี่
อันนี้เป็นซุปหน่อไม้นะคะ
ซุปหน่อไม้
20 บาทซุปลาวนะไม่เปรี้ยว
จ้ะ อันนี้ลาบหมู เอายัง อันนี้แกงยังเอื้อย
แกงอ่อมหมูนะคะ
เอาอ่อมดีกว่า
ได้เลยอันนี้ก็ต้มแซ่บแล้วต้มร้อนๆให้
ซดน้ำฮ้อนๆจักอย่าง เอานี้แหละพอแล้ว
ค่ะ
อ่อมหมูบ่
ใช่ค่ะ
โอเคสามแนว
โอเค
จ้ะ ค่ะ ได้แล้วปะกลับบ้าน หิวแล้ว ไป
ไปละ
ระวังนะระวังนะบายโอเค
ไปกัน
กลับบ้าน ได้อุปกรณ์ครบแล้วแนวอยู่แนวกินก็ได้แล้ว โอ้รถเยอะอะ สายป่านนี้แล้วรถยังติดอยู่เหรอ เขาออกไปเที่ยวกันมั้ง รถเยอะมากอะวันนี้ เกิดอะไรขึ้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ตามที่
เหมือนเราใช่ไหม โอเค ระวังนะรถเยอะนะฮอดแล้วฮอดแล้วไป ฮอดแล้วไป
กระตุกกระตุกเลย
เออ
เออ ทำของดีไปหน่อย
เออ ไป
อ๋อ
โอเค ฮอดแล้ว